เมกะเฮิรตซ์กระผมนำว่าบางระจันวันนี้จะร้องเพลงให้ฟังนะครับ นั่งเบิ่งเทียนชัย ที่จุดไว้หน้ารูปในหลวง หลานน้อยมาทวง ว่าเป็นอย่างลุงจึงร้องไห้ เช็ดน้ำตาบ่ทัน จักสิบอกหลานว่าจังใด ตั้งแต่ในหลวงจากไป หัวใจก็จุกน้ำตา ชาตินี้เกิดมาก็ท่องคำว่าทรงพระเจริญ แม่พ่อพาเอิญพระเจ้าอยู่หัวกราบไหว้เด้อลา คนไทยทั้งแผ่นดินนี้